สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพบกับรายการคู่ซี้
พี่กับน้องนั่นเองค่ะ
อุ้ยว่าแต่นิ้วเรานี่ไม่ได้เลยนะ
เอาก็ถือว่ากดไลค์ให้ค่ะในความสัมพันธ์ของเราค่ะมอบให้เลย
โอเคโอเคโอเคอุตส่าห์มาเวหัวใจละวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปทัวร์อำเภอพานกันนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งอำเภอพานเนี่ยจะมีอะไรที่เราต้องได้พบเจอกันบ้างก็รอดูกันเลยนะคะ
ไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แรกของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือวัดจี้กงนั่นเองค่ะ
โอ้โหน้องยุ้ย วัดจี้กงนี่สวยมากเลยอ่ะพี่อยู่เมืองจีนปะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมแห่งนี้นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนเลย ที่เราเห็นวิวสวยๆแบบนี้ก็เพราะว่าวัดแห่งนี้นะคะ
สวยมากเลยอ่ะ
ตั้งอยู่กับเชิงเขา ซึ่งภายในวัดเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ที่หล่อด้วยสำริดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไหมคะว่าข้างในเนี่ยสวยขนาดไหน
ทองสำริดซะด้วย โอเค หนูพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่กางร่มให้หนูก่อน
อ๋อ
ไป
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เอาพี่กางให้น้องสิ
อุ้ย พี่ขอโทษที่คิดอะไรเพลินไปหน่อย
จะกางให้ตัวเองคนเดียวได้ยังไงคะ
เอาหนูร้อนก็ไม่บอก
<laughs>
วัดจี้กงแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ที่จริงแล้วมีชื่อเต็มว่าศาลเจ้าจี้กงหนำพิงฮง แต่ชาวอำเภอพานเรียกกันสั้นๆว่าศาลเจ้าจี้กง ศาลแห่งนี้มีสไตล์การตกแต่งแบบจีน ซึ่งมีความสวยงามเหมือนเราได้ไปเที่ยวเมืองจีนยังไงอย่างนั้น ว่ากันว่าที่นี่มีรูปหล่อสำริดพระอาจารย์จี้กงที่มีขนาดความสูงถึง 8.8 เมตร และที่นี่เองก็ยังเป็นที่นิยมของนักเสี่ยงโชค และคนที่มาขอพรให้มีโชค และได้ประสบความสำเร็จกันอย่างมากมาย
เป็นไงคะพี่รู้สึกอิ่มเอมกับที่นี่หรือเปล่าคะ
พี่รู้สึกเหมือนมีบุญบารมีมากเลยตอนนี้ <laughs> มาวัดสุดยอด
แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนแดดร้อนแบบนี้น่าจะเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้น้องรู้สึกหิวๆเลย พี่มีร้านกาแฟที่ไหนแนะนำหรือเปล่าคะ
พี่มีอยู่ที่หนึ่งนะสนใจปะเราไปจิบกาแฟแล้วแบบไปปั้นดินเล่นกันไหม
มีเหรอ จริงเหรอคะ
สนใจไหมล่ะ
สนใจค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลย นี่ไงหนูยุ้ยเป็นไงเดนินคาเฟ่ที่พี่พูดถึงอ่ะ
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ รู้สึกเลยว่ามันมีความเป็นกันเองร้านสวยมาก แล้วก็มันเหมือนให้เราแบบมานั่งพักผ่อนสบายๆ สามารถนั่งจิบกาแฟมานั่งทำงานหรือว่ามานั่งชมวิวก็ได้ค่ะ
บอกแล้วไว้ใจพี่อยากทัวร์ยัง
อยากทัวร์แล้วค่ะ
ไปรออะไร
ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่พาทัวร์
ได้แล้วค่
อ๋อขอบคุณค่
โอ
ะ
้น่ากินมากเลย
ะ
นี่นะคะ
ว้าว
อันนี้โซดาลึกลับ อันนี้เดนินม็อกเทล
<laughs> อันนี้แหละ
อุ้ย
ค่ะ
ของชอบเลยอุ้ยดูแก้วนี่แบบทำมาสวยมากเลยนะครับเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะดีไซน์แก้วสวยมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แจ่มมากแจ่มมาก
พี่ไข่มุกนั่งด้วยกันเลยก็ได้นะคะพอดีน้องอยากสอบถามค่ะว่าสถานที่เนี้ยค่ะที่คาเฟ่เดนินเนี่ยมีพี่คิดยังไงถึงตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเหรอคะ
ก็ชื่อเดนินนะคะ มาจากคำว่าดิน เพราะว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับพวกปั้นดินทำเซรามิกมาก่อนก็มาจากคำว่าดินค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ สร้างขึ้นมาเป็นคำว่าเดนินค่ะ
อ๋อ
ผมได้ข่าวว่าร้านพี่มี การปั้นดินเผาในคาเฟ่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่ถึงเอาแบบมาเปิดรวมกันเนี่ยครับ
ก็เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นความชื่นชอบส่วนตัวก่อนว่าเราชอบทำงานทางการปั้นแบบทำงานมืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีคาเฟ่พอมีคาเฟ่เราก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เราชื่นชอบให้คนอื่นได้มาเรียนรู้ได้ลองทำดูแบบว่าเผื่อคนอื่นจะชอบแล้วก็ มีความสุขไปกับสิ่งนั้นค่ะ
แล้วก็เวลาเปิดปิดร้านหรือถ้าคนที่อยากจะติดต่ออยากจะมาปั้นนี่คือติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ร้านจะเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็น ถ้าจะติดต่อเรื่องปั้นเซรามิกก็ใน Facebook กับ IG ค่ะ ก็เดนินค่ะ .cafe ค่ะ น้องๆก็สามารถลองได้นะคะ
อุ้ยก็ลองดูก็ได้ค่ะก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันมีกิจกรรมไหนๆก็มีกิจกรรมทั้งที
อืม ไหนๆก็มาแล้ววันนี้
ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวมาไม่ถึงเขาจะหาว่ามาไม่ถึง
อุ้ย นี่แหละ
ยังไงเดี๋ยวเราก็พักผ่อนกันอีกสักพักก็เดี๋ยวก็ไป
ได้
ลองปั้นดูนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลของร้านกันไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ถึงคราวพิธีกรทั้งสองท่านของเรานะครับ ในการที่จะต้องปั้นดินเผานั่นเองนะครับ ผลจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ
โอ้โหพี่ต้องจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาช่วงนี้พี่ก็เท่ซะด้วยนี่
โอ้โหมีนงมีหนวดอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
เอาพี่โคเวอร์เป็นอาจารย์ถลำมาเล่นกับน้องเลยเนี่ย
อาจารย์อะไรนะคะ
ถลำถลำ
อ๋อถลำอาจารย์ถลำเราจะพูดชื่อไม่ได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่
น้องอยากเห็นระหว่างพี่ทำผลงานบ้างอะ
โอ้โห
ไม่ใช่แบบนี้
คือจะวัดกัน
ใช่
เอาปะล่ะ
เรามาแข่งกันเลยไหมล่ะว่าใครจะปั้นสวยกว่ากัน
ก็มาดิครับน้องยุ้ย
เอาไปสิเอาลุกสิคะมาปั้นด้วยกันมา
อ่ะ มา พี่ว่าของพี่สวยกว่านะ
เฮ้ยของน้องสวยกว่าดิ
ของหนูสวยกว่าตรงไหนดูของพี่เรียบเนียนวงกลม
โอ้โหเรียบเนียนเหรอเนี่ยพี่เห็นลายตรงนี้ป่ะเป็นเส้นเนี่ยน้องอุตส่าห์บรรจงเอานิ้ววาดเลยนะ
กลมคือกลม มือโดนเองหรือเปล่าดูดิ
เฮ้ยตั้งใจพี่ดูถูกเหรอ
อย่างงี้ ถ้าพี่แพ้อะเอาดินมาป้ายหน้าพี่เลย
เอาพี่พูดแล้วนะ
เอาดิ
เอามานี่มานี่มานี่ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยว
เฮ้ยของน้องสวยกว่า
เอา
พี่ช่วยตัดสินให้พี่ว่าพี่เลือกอ่ะพี่เลือกละพี่เลือกชิ้นนี้ละกันค่ะ ชิ้นนี้ชนะเลิศ
มันสวยกว่าชิ้นนี้ตรงไหนนะพี่
บอกแล้วว่าน้องต้องชนะพี่
บางอย่างแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบสมบูรณ์แบบนะคะอันนี้คือแบบธรรมชาติ
โอ้ เขา มันจงใจทำอ่ะอันเนี้ย
เอาก็ตั้งใจทำไงพี่ดูถูกเหรอ นี่นะคะคนโดนนะคะพูดเองโดนเองนะคะ
คือหนูไม่กล้าทำพี่หรอก
เอ้ย
พี่ยังเป็นพี่หนูอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
เป็นไงคะนี่ไงน้องนี่ยังถือว่าใจดีนะคะเนี่ยพี่นี่เป็นการพอกหน้าไปเลยเห็นไหมคะ
อื ม โอ เคสวยก็สวยรอบนี้พี่ยอมไปก่อนแต่ถ้ามีรอบหน้านะพี่ไม่ยอมหรอก
เฮ้ยงอนอะไรงอนอะไร
ก็คน
ก็ต้องยอมรับสิคะ
ก็รู้อยู่แต่ของพี่ก็สวยกว่าอยู่ดีนั่นแหละ
เอ้ยไม่งอนสิไม่งอนสิ
ป่ะงั้นผู้ชนะพี่มีรางวัลให้ด้วยนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โห
เดี๋ยวเราไปรับรางวัลเลยดีกว่าค่ะ
ป่ะเราไปด้วยกันดีกว่า
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
แล้ว ผมต้องนั่งอยู่ตรงนี้ อีกยาว
โอ้ยไม่ต้องเศร้านะพี่เราแข่งกันขำๆเอง
แต่ยังไงของพี่ก็สวยกว่าอยู่ดีนั่นแหละ
ค่ะมาแล้วค่ะนี่
อุ้ย
ฮะ
ค่ะรางวัลสำหรับคนชนะนะคะพี่ตั้งใจทำเลย
ว้า ว ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะน่ากินมากเลยค่ะ
เอ้า
นี
ของผมก็มีเหมือนกันเห
่
หอมมาก
เป็นน
รอ
เลยอ่ะ
้ำปลอบใ
โอ้
โอ
อย่างนั้นก็
้
จ
น่ากินอยู่แหละ อืมอร่อยมากเลยโอ้โหผมว่าอย่างน้อยผมแพ้เดี๋ยวผมก็จะมีรางวัลปลอบใจที่แบบสดชื่น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยงามคาเฟ่เดนินแล้วก็ขอบคุณพี่ไข่มุกนะคะที่ทำให้เราได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
ก็อยากให้พี่ไข่มุกฝากร้านด้วยนะครับผม
ค่ะก็ร้านเดนินนะคะเปิดวันพุธถึงวันจันทร์นะคะ10โมงถึง5โมงเย็นนะคะแล้วก็ ติดต่อได้ที่ Facebook หรือ IG denin.cafe ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
หลังจากที่เราเล่นกิจกรรมกันเสร็จแล้วสนใจแบบไปกินข้าวเย็นกันไหม
ได้สิคะน้องก็ยังรู้สึกไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่เลย
ของเด็ดเมืองพานแค่นั้นแหละ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากรู้ไหมร้านไหน
ร้านไหนคะ
ตามพี่มา
ได้เลยค่ะ
ไปถึงสักที โอเคนี่ก็เป็นร้านอาหารตะวันแดงแอดพานนะ
โอ้โอ้มีเมนูน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะพี่มีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดสมุนไพรน่ากินไหม
น่ากินมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นต้มปลาสมุนไพร
อ๋อ
ไส้อั่วหมูสมุนไพรมีปีกไก่ทอดด้วย
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน
ว้าวต้องลองชิมกันแล้ว
ตำมะตืน
อุ้ยมีเมนูน่ากินทั้งกินทั้งนั้นเลยค่ะงั้นน้องขอกินเลยนะ
เดี๋ยวพี่มีของเด็ด
อะไรเห
นี่ ไส้อั่วปลาสมุนไพรเป็นของเด็ดของร้านเลยใครที่ผ่านไปผ่านมาแบบต้องซื้อเป็นของฝากได้เลยนะ
โอ้มีแค่ไส้อั่วปลาเหรอคะ
คือแบบ อุ๊ยยังไส้อั่วหมูก็มีคือใครไม่ชอบปลานี่ไงแต่บอกเลยว่าอร่อยทั้งสอง
อุ้ย มีหลายตัวเลือกเหมือนกันนะคะเนี่ย ไอ้งั้นเราต้องไปลองกันแล้วนะคะใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมลองกันด้วยนะคะ
ไป อร่อยมาก
มางั้นเราก็
หนูหิวแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะงั้นเราก็มาชิมกันเลยดีกว่าเนาะ
ไป ไปเลย
ถ้าใครนะคะอยากมาเจอความอร่อยของร้านนี้นะคะก็ลองมากันได้นะคะที่ตะวันแดงแอดพานนะคะก็มาลองกันได้นะคะสำหรับพวกเราคู่ซี้พี่กับน้องขอลากันไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวผมจะไปซื้อไส้อั่วเพิ่มก่อน
<laughs> กินกันดีกว่าค่ะ
อร่อยมากไป